ก็กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่ผมคุณภูนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาเล่นเกม Jurassic World the Game กันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ต้องเรียกชื่อจริงก็ได้นะ เรียกว่า Jurassic World เฉยๆก็ได้ คือเกม Jurassic World นี่ผมก็ติดมากเลยนะ ผมติดมากโคตรติดนะผม คนดูเลเวลผมสิทุกคน นี่เลเวลผมสามสี่แล้วเลเวลสามสิบสี่แล้ว นี่แน่แน่นะผม ถามว่าทำไมผมโผล่ขนาดนี้หรอ คือผมก็โปรเอาอะไรครับผม คือ คือคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะสอนโปรนะผม นะ โอเคปะเดี๋ยวผมจะสอนโปรนะผม โอเคเงียบซิบซิบซูปีปซาปีโปปูปูปาปาปะโบเลโปลีลาลีลาลีโตอู้ว้าวโอเคท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวผมมานะครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปเลยกัน โอเคนะ โอเคท่านผู้ชมผมมาแล้ว อ่ะ โอเคซึ่งตอนนี้ก็จุ๊บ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 วู้ว้าวเย้ในที่สุดก็ได้อันนี้มาสักทีโอ้ยอยากจะได้อันนี้มาตั้งนานอ่ะสุ่มทีนึงก็ได้วู้ได้สล็อตโอ้ดีดีดีเลยดีดีมากโหโอเคเดี๋ยวตอนนี้ขอหาก่อนอยู่ไหนอะนี่ไงเอาจุ่มจีน้อยมากถ้างั้นเอานี้ตัวเองก็ได้โอเคท่านผู้ชมทุกท่าน
กินแคบหมูไหมลูก
ฮะเนี่ยนะ
กินแคบหมูไหม
หมู
อืม
โอ้ไม่เป็นไรหนูอ่านคลิปอยู่
ศาสนาของคุยเอา
โอเคโอเคท่านผู้ชมผมมาแล้วก็เดี๋ยวผมขออัปเกรดนี้ก่อนนี่นี่นี่อัพอัปเกรดเลยงับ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 ฮะงับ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 โนมโนไม้โปยโปยโปยชิ้นไหนประดับประดับตาปริปตปจับปะโดอย่า เงสวัสดีครับแม่แหละเป็นบ้าเลย อืมโอเคครับ ทุกคนที่ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอทำการนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมขอทำการนี้ก่อน จึ๊บ จึ๊บ อู้ขอเพิ่มนี้หน่อยเนี่ย จึ๊บ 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 โห จึ๊บ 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 จึ๊บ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  โอเค จึ๊บเลยนะ อ่า โอเค เดี๋ยวจะมาโหมดนี้กันนะผมโหมดนี้เลยนี่โหมด ไม่รู้เลยโหมดอะไร อืมเดี๋ยวผมจะใช้ตัวไหนดีนะ ตัวนี้พลังโจมตีเยอะเอ้ไม่ใช่ตัวนี้เลือดเยอะแปลว่า ความโจมตีน้อยแต่นี้ความโจมตีเยอะแปลว่าเลือดเลือดน้อยกว่าใช้เออบลับ ถ้างั้นผมเน้นความโจมตีถ้างั้นผมเลือดทีเล็กกัน นี่ บอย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  บอยบอยเราแป๊บ เราแป๊บนะผมคุณผู้ชม เออ ทำไม่ได้หล่นมาจัง โอเคโอ้โห ดาบโดนนี่ไปฉันหน่อยตูม แยะ ฮะ ดูสิ อึ๊บ โอ้ ผมว่านะผมไม่เล่นดีกว่า ยอมแพ้แล้วครับ เอาละ เฮ้ยเดี๋ยวว่าผมจะดูสัตว์ตายถ้างั้น เดี๋ยวผมจะทำการดูสัตว์ตายก่อนกัน นี่ดูสัตว์ตาย นะผมว่าสัตว์ตายจะเป็นไง ผมขอดูสัตว์ตายก่อน ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยผมยังไม่เคยดูสัตว์ตายมันเลย ตอนตามจะเป็นแบบไหนนะ โอ้โหโคตรเท่ โคตรดี คือแบบ จะลุกขึ้นมาสู้ไปก็ลุกไม่ไหว นะผม อ่ะ ซึ่งถ้าเกิดถามว่าตัวไหนโหไม่สุดในกลุ่มผมนะเหรอ ก็บอกเลยครับว่า ตัวนี้แหละ อืมไม่ โอ้ยมันเด้งอะไรอ่ะ โอเคตกใจหมด โอเค แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะโปนี่ คือมันต้องปิดเสียงเพลงนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุด นะผม ต้องปิดเสียง อ่า ก็บอกเลยครับว่า คือ พอเราโปรเสร็จปุ๊บมันจะไม่โดนแบนนะครับ เดี๋ยวผมให้รู้ว่าจะไม่โดนแบนเดี๋ยวผมจะ เล่นโหมด พี วี พี เลย คุณผู้ชมจะได้รู้ นะครับผม อืม เอาตัวจักราไปเทพกัน เอ้ย รอแป๊บ รออีกสักแป๊บนึงครับผม โอ้ยจะตัดไปตอนเลย อ่าโอเคเสร็จแล้ว อ่าโอเค งางางา โอ้โหโจมตีอย่างแรง โจมตีโคตรแรง ถ้วยตัวนี้นี่ผมยังไม่มีเนี่ยผมมีแค่ตัวเดียวผมก็เลยอัพแค่สิบ โอ้จะโจมตีเหรอมา ตัวเอกของเรามาแล้วนี่ตัวเอก ตัวนี้สักหน่อย เงียบตุ่ม เอ๊ะ งามงามงาม งามงาม อือ สงสัยต้องเจอสันสักแล้วแหละ โอ้ my god ได้สักฟุตได้ ด้วยนี่ไปสักหน่อยเกลือ โอ้โห น่าจะโจมตีแรงขนาดนี้ ผมจะสู้ไหวไหมเนี่ยครับคุณผู้ชม โอ้โหโอ้ โอ้ my god อย่านะอย่าอย่าอย่าเออ อ่าโอเค ก็ ชิ่งผมก็ไม่โดนแบนนะผม โอเค เดี๋ยวผมจะมาสุ่มนี้แป๊บ สุ่มสุ่มอู้เด่นนี้ น่าจะดีแหละ หวัง ขอดูก่อนดีเปล่านะดีเปล่า อืมขอดูหน่อย ตัวสล็อตก็อืมนี่ไงอยู่ตรงนี้ โจมตีอย่างน้อย ซึ่งคลิปนี้ก็ อาจจะหมดเวลาไปแล้วนะผมงั้นขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะบ๊ายบาย
นี่เป็นคลิปโมเมนต์สุด